สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ามีปัญหาเรื่องใบหน้าไม่กระจ่างใสใบหน้าหมองคล้ำนะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะเลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ผงทานาคานะคะในส่วนของผงทานาคาหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะใครไม่มีมีผงพอกหน้าตัวไหนที่เราใช้อยู่แล้วเราไม่แพ้สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของผงทานาคาเขาจะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะช่วยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะแล้วก็ยังช่วยควบคุมความมันได้ด้วยนะคะเราจะใช้ผงทานาคาอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะเราจะใช้กาแฟนะคะใครมีกาแฟแบบไหนใช้แบบนั้นเลยนะคะในส่วนของกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนนะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้กาแฟอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะคือโยเกิร์ตนะคะใครจะใช้โยเกิร์ตรสไหนได้เลยนะคะส่วนตัววันนี้ใช้ รสลูกพีชนะคะในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเราผสมให้เข้ากันแล้วเนื้อเขาจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ เขาจะเนียนสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะถ้าเราผสมให้เขาเข้ากันให้กาแฟเขาละลายนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้หน้าขาวไวนะคะทุกคน พอกหนาๆเลยนะคะใครมีแปรงจะได้หนากว่านี้นะคะ นี่เลยนะคะให้เราพอกแบบนี้ปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะหรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ